ดึกเงียบของคืนนั้นแสงวาบแรกที่ฉีกผ่านท้องฟ้าคือเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต F-16 ของไทย ที่ทะยานขึ้นเหนือสนามบินอย่างรวดเร็วราวกับเป็นสัญญาณเตือนที่ดังก้องไปทั่วแนวชายแดน ทุกฐานปฏิบัติการทุกหน่วยกำลังพลต่างรู้ทันทีว่า ปฏิบัติการตอบโต้กำลังเริ่มต้นขึ้นจริง ไม่ใช่เพียงการซ้อม ไม่ใช่เพียงการกดดันทางข่าวสารแต่คือการแสดงพลังอย่างเปิดหน้าในแบบที่กัมพูชาคาดไม่ถึงเครื่องบินขับไล่ทั้งสองลำพุ่งขึ้นเป็นคู่ วนตัวผ่านยอดเขาแล้ว ตั้งลำเข้าสู่แนวความขัดแย้งที่มีการปะทะกันมาตลอดหลายสัปดาห์ขณะที่บนพื้นดินข่าวการขึ้นบินของ F-16 แพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็วทำเอาฝั่งกัมพูชาที่กำลังก่อกวนชายแดนต้องถอยลนลานแบบแทบไม่ทันตั้งตัว จังหวะที่เสียงเจ็ตแผดก้องผ่านหมู่บ้านชายแดนชาวบ้านหลายคนถึงกับวิ่งออกมาดู ด้วยความตกใจพลทหารกัมพูชาที่ตั้งด่านชั่วคราวรีบวิ่งตะกุยอาวุธ และขยับแนวกำบังแต่เสียงของ F-16 ที่บินเฉียด ระดับต่ำทำให้ความมั่นใจของพวกเขาสั่นคลอนทันทีหลายคนก้มหมอบ หลายคนทิ้งแนวป้องกันชั่วคราวแล้ว ถอยลึกเข้าไปในป่ารอยเท้าที่ย่ำผ่านดิน แชทเผยให้เห็นความลนลานและความกลัวที่เริ่มครอบงำ แม้จะพยายามรายงานศูนย์บัญชาการของตัวเองแต่ข้อมูลก็สับสนไปหมดเสียงตอบรับในวิทยุไม่ชัดเจน เพราะทุกฝ่ายต่างอยู่ในอาการตื่นตระหนก บนท้องฟ้า F-16 ของไทยไม่เพียงบินลาดตระเวนแต่ยังปล่อยแฟลร์และทำท่าจำลองโจมตีเพื่อสื่อสารชัดเจนว่าไทย พร้อมเปิดฉากยิงได้ทุกเมื่อหากฝั่งตรงข้าม ยังไม่หยุดยั่วยุความกดดันถูกส่งตรงถึงผู้นำที่กรุงพนมเปญอย่างรวดเร็วรายงานจากแนวหน้าแจ้งว่ากำลังพลแตกฮือ เสียงนี้ทำให้ที่ประชุมกองบัญชาการของกัมพูชาตึงเครียดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแม้ผู้บัญชาการหลายคนพยายามรายงานว่าเป็นเพียงการกวาดล้างน่านฟ้าตามปกติแต่ภาพจากโดรนและรายงานภาคสนามยืนยันชัดเจนว่าฝ่ายไทยกำลังยกระดับการเตือนขั้นสูงสุด ขณะเดียวกันบนฝั่งไทยกองทัพบกและกองกำลังผสมของหน่วยพิเศษ เริ่มเคลื่อนกำลังตามแผนที่เตรียมไว้ล่วงหน้ารถสายพานรถหุ้มเกราะและหน่วยลาดตระเวนเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่เชิงเขาที่เป็นจุดเสี่ยง ทำให้พื้นที่แบบที่เคยถูกกัมพูชาแทรกซึม ต้องถอยหนีออกไปโดยไม่ทันตั้งหลักเสียงวิทยุของฝ่ายไทยรายงานอย่างเคร่งเครียดแต่มั่นใจ ฝั่งโน้นแตกแนวแล้วพอเดินหน้าลึกตามมาตรการตอบโต้ขั้นที่2เป็นสัญญาณชัดเจนว่าฝ่ายไทย เตรียมพลิกเกมให้กัมพูชาต้องคิดใหม่ว่าการยั่วยุครั้งนี้คุ้มค่าหรือไม่ ในเวลาเดียวกันที่กรุงพนมเปญกระแสข่าวการบินขู่ของ F-16 แพร่กระจายเข้าไปในทุกแวดวงอย่างรวดเร็วสื่อท้องถิ่น รายงานว่าฮุนเซนเองต้องถูกดึงเข้าที่ประชุมฉุกเฉิน เนื่องจากแรงกดดันทั้งในและนอกประเทศที่พุ่งขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว การแสดงพลังของไทยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบินผ่านแต่เป็นการประกาศว่าประเทศไทย พร้อมยึดน่านฟ้า และพร้อมตอบโต้หากถูกท้าทายอีกแม้เพียงเล็กน้อยรายงานจากหน่วยข่าวกรองบอกว่า ฝ่ายตรงข้ามเริ่มเปิดฉากเจรจาภายในเพื่อหาทางลง เป็นสัญญาณว่าความแข็งกร้าวของฮุน เซนเริ่มสั่นคลอน ที่แนวชายแดนหน่วยรบพิเศษของไทยเคลื่อนตัวเข้าใกล้พื้นที่ปะทะเดิมอย่างเป็นระเบียบความเงียบของทหารที่กัมพูชาทิ้งไว้บ่งบอกชัดว่าฝั่งโน้นถอยหนีแบบไร้ทิศทางอุปกรณ์บางอย่างถูกทิ้งไว้ทั้งเสบียงกระสุนและร่องรอยการเร่งถอนกำลังอย่างไม่เป็นระบบ ฝ่ายไทยเพียงมองและบันทึกหลักฐานโดยไม่ไล่ติดตามเพื่อยืนยันว่าการบินกดดันและปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว และเมื่อ F-16 บินกลับสู่ฐานเสียงวิทยุรายงานจากนักบินว่าพื้นที่ควบคุมเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามถอยเต็มรูปแบบ ทำให้กองบัญชาการไทยผ่อนลมหายใจลงแม้ความตึงเครียดจะยังไม่จางหายแต่ชัยชนะทางจิตวิทยาในวันนี้ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ปัญหาที่เคยถูกลากยาวกำลังหาทางจบได้ด้วยการแสดงพลังที่เฉียบขาดแต่แม่นยำ ในอีกฟากหนึ่งฮุนเซนทนต่อแรงกดดันไม่ไหวและต้องเปิดการเจรจาฉุกเฉินแม้เขาพยายามรักษาภาพลักษณ์แข็งแกร่งแต่ข้อมูลที่หลุดออกมาบ่งบอกว่าเขากำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ภายในรัฐบาลของตนเอง มีรายงานว่ากลุ่มขุนนางและกองทัพบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการยั่วยุไทยบางฝ่ายถึงกับกดดันให้เปิดเจรจาอย่างเร่งด่วนก่อนที่สถานการณ์จะลุกลามจนควบคุมไม่ได้ข่าวลือถึงการโอนย้ายสำรองอำนาจเริ่มแพร่ไปทั่วนำไปสู่สภาพที่หลายฝ่ายเรียกว่าฮุนเซน เริ่มเสียศูนย์ สถานการณ์ในฝั่งไทยกลับมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนการควบคุมน่านฟ้าความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยี และการตอบสนองที่รวดเร็วทำให้ภาพของกองทัพไทยกลับมาโดดเด่นในสายตาคนทั้งภูมิภาคผู้เชี่ยวชาญการทหารหลายคนเริ่มวิเคราะห์ว่า หากเกิดการปะทะจริง ไทยจะสามารถยึดความได้เปรียบทั้งทางอากาศและภาคพื้นอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่กัมพูชากังวลอยู่แล้วมาตลอดการบินขึ้นของ F-16 ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การคุ้มครองน่านฟ้าแต่คือการส่งข้อความตรงถึงผู้นำฝั่งตรงข้ามว่าไทยไม่ยอมถูกกดดันอีกต่อไป เมื่อค่ำวันนั้นค่อยๆลาลงความเงียบเริ่มปกคลุมชายแดนอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบของการรอคอยความวุ่นวายเพิ่มเติมหากเป็นความเงียบของฝั่งกัมพูชาที่ถอยออกไปลึกเกินกว่าจะกลับเข้ามาป่วนได้ในเร็ววัน ปฏิบัติการที่ดูเหมือนเพียงการส่งเครื่องบินขึ้นบินกลับสร้างผลกระทบใหญ่หลวงอย่างไม่น่าเชื่อไม่เพียงทำให้ฝ่ายตรงข้ามหนีป่าพร่างเท่านั้นแต่ยังทำให้ฮุนเซนต้องตั้งโต๊ะคุยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่ำคืนนั้นจึงกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของแนวชายแดนที่ไทยแสดงให้เห็นถึงพลังความพร้อมและความเด็ดขาด ใช้เพียงเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตก็ทำให้เกมทั้งกระดานเปลี่ยนไปโดยสมบูรณ์ และทำให้ทุกฝ่ายต้องทบทวนใหม่ว่าใครกันแน่คือผู้ที่ควบคุมสถานการณ์อยู่จริงๆ